จะสองปีแล้วนะที่เป็นนี่
โอ้เป็นสองปีเลยเหรอคะ
ที่หนักๆปีนี้แหละ
อ๋อ
แต่รักษาไหนมันก็ไม่หาย
ไม่หายรักษามาเยอะทุกที่คุณหมอบอกว่าถ้าผ่าตัดเห็นบอกว่า
ไม่ดีขึ้นเลยจ้ะ ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบผ่าตัดห้าสิบห้าสิบจะรู้ว่าเดินได้หรือเดินไม่ได้เนาะคุณหมอแค่บอกห้าสิบห้าสิบ
จ้ะ ที่นี่มียากินก็ไม่ผ่าแล้ว <laughs> จ้าดีขึ้นมากเลย
<laughs> ได้สินค้าดี ก็ก็ดีมากๆเลยค่ะเหมือนช่วยชีวิตคุณป้า
จ้ะ ถ้าคนไหนไม่ลองก็ไม่รู้แล้วต้องตัดสินใจลองเป็นป้าเนี่ยจ้ะ
ใช่ เป็นลูกค้าจริงนะคะเราลงพื้นที่จริงๆแล้วเห็นผลชัดเจนนะคะเปิดใจลองทานดูผลิตภัณฑ์ของเราว่ามันดีขนาดไหนนะคะ
จ้ะคุณป้าคุณลุงที่ไหนนะคะที่เป็นเหมือนหนูปวดสะโพกร้าวลงขาเมินชาก็มากินดีบูนจะดีขึ้นมากค่ะไม่ต้องไปผ่าตัดให้เสียเงินเยอะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> กินอันนี้ก็ดีขึ้นมากค่ะเพราะว่าหนูลองมาแล้วกล่องกล่องที่สองเนี่ยค่ะดีขึ้นมากเลยเดินได้สะดวกค่ะปกติค่ะ
ลองเปิดใจเนาะ อืมจากเมื่อก่อนใช้ชีวิตลำบากมาก
ลำบากมากจริงๆนะหนูแบบนั่งอย่างนี้เดินไปโอ้โหน้ำตาร่วงเลยล่ะ
ไหนไหนไหนคุณป้าลองลองเดินให้ดูสิคะว่านี่นะฉันเดินได้แล้วจริงๆอ่าลองเดิน
จ้าเดินได้แล้วจริงๆค่ะเดินสะดวกสบายเลยค่ะ
ลองเขย่าขา ว่าเออ <laughs> อืมข้างนั้นเนาะ
ข้างนี้เมื่อก่อนเป็นข้างนี้ค่ะนี่ เมื่อก่อนยกไม่ขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะไม่เป็นไรเดินสบายเลยค่ะ
อืม สบายเลยใส่รองเท้าฉันก็ไม่กลัวแล้วว่าขาฉันจะชาเพราะฉันรู้สึกหมดแล้วมันหายไปแล้วเนาะ
ไม่กลัวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้ใส่กางเกงยีนได้แล้วนะ
อืมเมื่อก่อนเมื่อก่อน
<laughs> เมื่อก่อนไม่กล้า
เมื่อก่อนใส่
ใส่ขาสั้นแล้วก็พวกยืดนี่แหละไม่กล้าใส่เลยเดี๋ยวนี้
ขาสั้นอ๋อ ไม่กล้าใส่กางเกงยีนเนาะ
ไม่กลัวแล้วใครชวนไปไหนมาไหนไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วฉันมีตัวช่วยที่ดีขนาดนี้
<laughs> จ้ะ จ้ะ
จะไม่ลองก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ
จ้ะ ต้องลองดูค่ะ
ประสบการณ์ลูกค้าจริงนะคะที่มีอาการปวดนะคะสะโพกชาร้าวลงขานะคะลูกค้าได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นนะคะลูกค้ามีอาการที่ดีขึ้นมากๆนะคะจากที่ชาตอนนี้ไม่ชาแล้วนะคะสามารถใช้ชีวิตได้ปกติแล้วนะคะส่วนลูกค้าท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะปวดข้อปวดเข่าเข่าเสื่อมปวดสะโพกชาร้าวลงขารีบติดต่อชมพู่มาได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ช่วยคุณได้จริงๆค่ะติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ชมพู่กับคุณป้าต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา